สวัสดีจ้าพี่น้องท่านผู้ชมมื้อนี้มาพบกับช่องยายไพพากินพารวยคือเก่าเหมือนเดิมเนาะจ้ามื้อนี้ยายไพได้นำข้อมูลแนวทางเลขเด็ดมาให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมเป็นแนวทางเนาะจ้าก่อนสิไปรับชมรับฟังยายไพฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ยายไพนำไปเด้อจ้าพี่น้อง แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเนาะค่ะเนาะยามยายไพลงคลิปใหม่ๆหรือว่าอัปเดตคลิปใหม่ๆพี่น้องก็สิบ่ได้พลาดเบิ่งพลาดชมแนวทางเนาะจ้าพี่น้องมักอาจารย์ใดชื่นชอบอาจารย์ใดหรือว่าจะคอมเมนต์เข้ามาคุยมาทักทายกับยายไพกะคอมเมนต์มาใต้คลิปข้างล่างได้เนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้พ้อกันตำลาวคือเก่าเนาะค่ะพี่น้องค่ะบ่เว้าหลายยายห่างพี่น้องไปเบิ่งข้อมูลแนวทางอาจารย์ท่านแรกเพิ่นเลยเนาะจ้ะเสียงยังบ่ทันดีเด้อพี่น้องบ่รู้ว่าเป็นอีหยังเสียงตอนนี้น่าจะเป็นเส้นเลือดฝอยแตกเนาะพี่น้องเนาะมาเบิ่งแนวทางนี้เพิ่นบอกว่า ดับเฉพาะหลักร้อยสูตรสองเด้อพี่น้องสูตรหนึ่งลงช่องยายไพพากิเอ่อยายไพสีชาแนลเนาะสูตรสองลงช่องนี้เนาะค่ะมาเบิ่งค่ะเพิ่นบอกว่าดับหลักร้อยอยู่ที่สาม สามบ่เป็นตามาหลักร้อยดอกว่าซั่นเอาพิจารณาได้เนาะค่ะผู้ใดมักแนวทางก็พิจารณาได้เด้อค่ะต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางเพิ่นให้มาเนาะพี่น้องเนาะเออเพิ่นบอกว่าเด่นล่างเอาอีหยังเนาะนี่ขอความแจ้งเตือนทางเพจเนาะพี่น้องเนาะอ่างวดที่แล้วเด่นล่างมาศูนย์กับเก้างวดนี้ห้าสองหนึ่งเจ็ดเนาะค่ะห้าสองหนึ่งเจ็ดเนาะพี่น้องเนาะอ่าพิจารณาได้เนาะเลขดับล่างยายไพ่ดับเก้าล่างเนาะพี่น้องเนาะดับเก้าล่างเนาะจ่าเด่นบนอยู่ที่เด่นบนอย่างเดียวอ่าเจ็ดกับแปดเด่นมาได้บนล่างห้ากับเจ็ดชนกันอยู่ที่เจ็ดเนาะสองสูตรเด่นเจ็ดเด่นเจ็ดที่สุดคืองวดนี้ค่ะพี่น้องค่ะเด่นเจ็ดเนาะค่ะเนาะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางแอดวันชัยสิบหน่วยล่างพี่น้องจ๋าเพิ่นจับมาให้แล้วหกสองกับหกหกมากระจวดจาดน้ำเพิ่นใดเนาะค่ะพิจารณาได้เนาะพี่น้องเนาะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางสอสิบล่างสอสิบหน่วยสอสิบบนและสอสอหน่วยบนเนาะจ้ะสิบบนหากับหกงวดที่แล้วเข้าหกเนาะจ้ะงวดนี้หน่วยบนอยู่ที่สามกับแปดพี่น้องลองจับใส่เบิ่งเนาะพี่น้องเนาะพิจารณาได้เนาะค่ะจวดจาดฟาดบึ้มค่ะพี่น้องมักเท่าใดก็จังว่ากันเนาะค่ะเนาะพี่น้องเอ้ยทุกสำนักทุกอาจารย์ล้วนแล้วจะเป็นแนวทางเนาะค่ะเนาะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางอ่าเลขเด่นไทยว่าสั่นเด่นเน้นเน้นล่างพะนะพี่น้องขาเพิ่นว่าน้องงวดที่แล้วขึ้นเทิงเนาะเอาเพิ่นคือว่าเน้นล่างพี่น้องโอ้เน้นบนกันล่างเนาะค่ะงวดที่แล้วเข้าสามหกมาตกกลับบ่าวไทยย่อเนาะพี่น้องนี่เนาะเพิ่นบอกว่างวดนี้อ่าเก้าเก้าเนาะค่ะเก้าเก้าเก้าศูนย์ศูนย์แสดงว่าเพิ่นเน้นเลขเบิ้ลเนาะค่ะพี่น้องเนาะเพิ่นเน้นเลขเบิ้ลเนาะค่ะ ตัวรองก็จะเป็นเก้าศูนย์ เก้าหนึ่ง หนึ่งศูนย์นะคะ เก้าศูนย์ไปกลับเนาะ เก้าหนึ่งบ่กลับและหนึ่งศูนย์บ่กลับเนาะค่ะ เอาพิจารณาได้ค่ะพี่น้อง ต่อไปเลยจ้ะ อันนี้เป็นแนวทางบนอย่างเดียวบ่เกี่ยวกับกลางนะคะ อีกสูตรหนึ่งมีสองสูตรเนาะ อ่า ห้าเก้า ห้าศูนย์ ห้าหนึ่ง หกเก้า หกศูนย์ และหกหนึ่งเนาะค่ะพี่น้อง พิจารณาได้นะคะพี่น้องค่ะ ต่อไปเลยจ้าไปเห็นเขาเจ้าลงข้าวเหนียวดำก็อยากกินข้าวเหนียวดำเนาะพี่น้อง อยากกินข้าวเหนียวดำเนาะ แต่ว่าหาซื้อยากเนาะ ยายไพบ่ค่อยได้ไปตลาดพร้อม อันนี้เป็นแนวทางเพิ่นบอกว่าเด่นล่างเนาะค่ะ มาเบิ่งพี่น้องมีตัวเน้นเนาะ เพิ่นเน้นหกสาม หกสี่ หกห้า เจ็ดสาม เจ็ดสี่ เจ็ดห้าเด้อพี่น้อง สิบหกกุมภาแต้ม แต้ม แต้ม แต้มชนอยู่ที่เก้าศูนย์หนึ่งเนาะจ้ะ อภิจารณาได้ค่ะพี่น้องเว้ยนกเสียงห้องเสียงดังเนาะ ขอโทษขออภัยหลายๆเด้อพี่น้องเด้อ ต่อไปเลยจ้ะ อันนี้เป็นแนวทางเพิ่นบอกว่าดับเฉพาะหลักร้อย สูตร สูตรหนึ่งเนาะ สูตรสองดับสามเนาะค่ะ สูตรหนึ่งดับเก้า เก้าบ่มาหลักร้อยบน สำหรับแนวทางของ อ่า อาจารย์ชนะพลเนาะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้ะ อันนี้เป็นแนวทางเพิ่นให้มาเนาะค่ะพี่น้องเนาะ เอ่อ แอดปูเราบอกว่ารัฐบาลไทยมาครบบน ข้างล่างก็มีแล้วช่องยายไพ่เด้อพี่น้องเด้อ ข้างล่างเดี๋ยวยายไพ่ลงให้เนาะ มาครบบน หนึ่งสามห้าหกเจ็ดแปด หนึ่งสามห้าหกเจ็ดแปด พิจารณาได้เนาะค่ะพี่น้องค่ะ ต่อไปเลยจ้า พอกันตำเล่าคือเก่าเนาะ มื้อนี้แม่นมากขันเทพเนาะค่ะ แม่นมากขันเทพ บ่รู้ว่าแม่เปีย แม่เปียเพิ่นยังเบิ่งยายไพ่บ่เนาะค่ะเนาะ บ่ค่อยเห็นเพิ่นคอมเมนต์มาเนาะจ้า เพิ่นบอกว่าเด่นหนึ่งเนาะงวดนี้เนาะ หนึ่งศูนย์ หนึ่งหนึ่ง หนึ่งสาม หนึ่งห้า และหนึ่งแปดเนาะค่ะ ต่อไปแล้วจ้าว่ายายไพ่ว่าแปดน่าจะมาให้มางวดนี้ ฝันว่าได้เก็บเห็ดบ่รู้ว่ายายไพ่สิตีเป็นเลขหยัง อันนี้เป็นแนวทางของแอดคู่เมืองเม็ดเดียว เก้าศูนย์หก เลขชุดปลดหนี้นะคะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางแอดคู่เมืองคือกัน อ่า เน้นเน้นสี่ชุดว่าสั่นพี่น้อง หก หกเจ็ด หกหนึ่ง หกหก และหกสอง น่าจะเป็นแนวทางลาง เพราะว่าลาง ลางเพิ่นมา มาแบบนี้เนาะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางปักหลักสิบลางเน้นๆ หนึ่งกับหกนะคะ วิยายไพ่สิได้ยายไพ่สิทำสูตรลางให้พี่น้องอยู่ สูตรสี่โตเนาะพี่น้องลางเนาะ เด่นมาตัวเนาะจ้า สูตรสี่โตเนาะพี่น้องเนาะ จะทำเลขเด่นล่างให้อยู่เนาะค่ะ สี่โตมาโตนี่แหละเนาะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางเนี่ยเลขดับ งวดนี้ดับ ดับ เลขเด่นล่างมาหกแห้งมากเลย อาจารย์รัตพลให้หกดับบาดพี่น้อง เอาว่าไปตามสูตรเพิ่นเนาะค่ะ มักตัวใดก็จวดจาดน้ำเพิ่นตัวนั้นเนาะค่ะพี่น้องเนาะ งวดที่แล้วดับเอาอยู่เด้งวดนี้หกมาแห้งล่างเพิ่นก็ดับหกล่างงวดที่แล้วแปดมามาแห้งบนเนาะแปดมาแห้งบนแต่เพิ่นดับแปดงวดนี้หกมาแห้งล่างเพิ่นดับหกล่างสำหรับแนวทางอาจารย์ชนพล พี่น้องบนล่างยายไพก็บอกให้เต็มให้บ่ได้ว่าบนว่าล่าง แต่เขาเจ้าก็บอกว่าเลขเก้าอะดับบนดับล่างบอกดีๆเนี่ยเขาเจ้าก็ว่าเนาะว่าไปตามสูตรค่ะพี่น้อง ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของแอดวันชัยสูตรทำมือเนาะค่ะพี่น้องค่ะงวดที่แล้วเก้าสามสี่มาเก้าล่างเนาะจ้าอันนี้เด่นล่างอย่างเดียวแอดวันชัยสูตรทำมือเนาะงวดนี้สองหกเจ็ด พี่น้องเลขเจ็ดสิบ่มาล่างซะบอก ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางแคปหน้าจอเลยเนาะ สองตัวบนและสองตัวล่างอาจารย์ธนศักดิ์เนาะพี่น้องชุดเต็มแคปหน้าจอเลยนะคะพี่น้องค่ะ พิจารณาได้เนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางอ่า งวดที่แล้วเพิ่นให้ล่างมันออกบนเนาะจ้าปากกาสองสีงวดนี้เพิ่นบอกว่าหนึ่งหกหกหนึ่ง สามหกหนึ่ง สี่หกหนึ่ง ห้าหกหนึ่งเนาะ ปากกาสองสีค่ะพี่น้องพิจารณาได้ ไอ้บนล่างล่ะพี่น้องเอายายไพ่บอกเลยว่าบนล่างเลยเนาะ สำหรับแนวทางปากกาสองสี่ศูนย์นี่เพราะว่างวดที่แล้วเพิ่นให้ล่างมาบนเนาะจ้ะงวดนี้เอากะแต่ว่าดล่างดับหลักกับพิจารณาเบิ่งเอาก็แล้วกันเนาะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้ะอันนี้ล่างอย่างเดียวเด่นอยู่ที่ห้าสี่ห้าเนาะค่ะสี่ห้าเนาะค่ะเนาะต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางแอดเสือใหญ่ แอดเหนือใหญ่เนาะค่ะเด่นบนล่างเนาะจ้ะเนาะ เอ่อสี่หกสี่เจ็ดสี่แปดสี่เก้าสี่หนึ่งห้าหนึ่งหกหนึ่งและเจ็ดหนึ่ง มากับพิจารณาน้ำเพลินเนาะค่ะต่อไปเลยจ้ะอ่าเด่นเด่นล่างเนาะค่ะเด่นล่างตัวเดียว เออเด่นล่างงวดที่แล้วเข้าศูนย์เนาะจ้ะแต่ว่าเพิ่นเน้นแปดเด้แต่ว่ามาศูนย์เนาะจ้ะงวดนี้เพิ่นบ่เน้นเนาะไอ้นำผู้ห้า แปดหนึ่งสามนะคะต่อไปเลยจ้ะอันนี้ปลาซอสิบบนลงให้แล้วเนาะพี่น้องเนาะเอามาปิดท้ายโดยแนวทางสิบล่าง อาจารย์มังกรเมไลงวดที่แล้วหกกับศูนย์มาศูนย์งวดนี้สองกับหกตัวใดสิมาพี่น้องสองกับหกหกกับมาแห้งแต่ว่ามันดันมาติดดับอาจารย์ชนะพลเนาะผู้ใดมักตัวใดก็จวดจาดได้เนาะค่ะท้ายคลิปนี้ยายไปขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเนาะจ้าที่ได้เข้ามารับชมรับฟังขอให้สุขภาพแข็งแรงเฮงๆรวยๆปังๆสุขสุขคนขอขอบคุณทุกสำนักทุกอาจารย์เนาะจ้าที่ได้แบ่งปันข้อมูลแนวทางให้ยายไพ่มาให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมเป็นแนวทางเนาะจ้า ขอบคุณหลายๆเด้อจ้าสวัสดีจ้า